เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง แค่เริ่มก็เห็นถึงเคมีดีงามของลีน่าหมิวในรักสุดท้าย My Safe Zone แถมดีกรีความรู้ใจของทั้งคู่ไม่ต้องพูดก็ดูออก เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
คู่เราจะเป็นคู่ที่รู้สึกว่ามัน sync กันมากๆ เช่นแบบอ่ะสมมติเดินมา โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรนะหมิวจะรู้เลยเฮ้ยวันนี้เป็น bad day เฮ้ยวันนี้ good day เฮ้ยวันนี้แบบ ไม่รู้มันจะ sense กันได้แบบ
เหมือนเขา sense ได้ตลอดเลยพี่ฝน
เรา sense เขาได้ไหม
sense ได้ sense ได้รู้ค่ะรู้เลย
แต่ก็เป็นคนไม่ค่อยมีอะไร
ใช่เขาจะไม่ค่อยมีอะไร เพราะว่าเขาจะเป็นคนแบบว่า expressive
ใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่ม
เรดาร์
เรดาร์เออใช้แบบวืดเข้าใจแล้วรู้สึกอะไรอยู่ไม่ต้องพูดแล้วโอเคโอเค
ใช่
ทุกคนโอเควันนี้พี่ลีน่าต้องการสมาธิ
เออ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 อย่างนี้
ใช่จะ
แต่อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
เออจะเป็นแบบจะเป็นเหมือนปากแทนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ
พูดแทน
เออพูดแทนโดยที่เขาไม่ได้ขอบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้อยากได้ด้วยซ้ำ
ชีวิตจริงรู้ใจกันขนาดนี้ ต้องลุ้นค่ะว่าในซีรีส์ จะรู้ใจกันเมื่อไหร่